เล่ายับคลับสยอง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่ายับคลับสยอง เรื่องร้อนของคน กลัวผีที่ชอบฟังเรื่องผีนะครับวันนี้กลับมากับนิทานผีของประเทศ ฟินแลนด์ คืนนั้นของแสงจันทร์ดวงกลมใหญ่สว่างไสวไปทั่วทั้งนครใหญ่ทั้งในชนบทอันใกล้ไกลชายหนุ่มบังคับพาหนะคันงามพุ่งไปตามถนนน้อยใหญ่ ไม่ช้าก็พ้นออกมาจากเขตนครอันเจิดจ้าที่เต็มไปด้วยแสงไฟผ่านเข้าไปในเขตชนบทอันแจ่มจ้าไปด้วยแสงจันทร์คืนนี้มีงานลีลาที่บ้านเพื่อนของเขาทำให้เขาต้องเดินทางไกลที่จะไปไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ ถึงอย่างไร เราก็น่าจะไปถึงทันเวลาชายหนุ่มบอกกับตัวเองเช่นนี้ในขณะที่มองไปข้างหน้าตลอดเวลาเพราะไม่ค่อยจะแน่ใจว่าจะไปถึงบ้านเพื่อนของเขาโดยไม่ผิดถนนหรือหลงทางซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็จำได้น้อยเต็มทีเพราะว่าระหว่างเวลาสิบปีเขาเคยเดินทางไปบ้านเพื่อนของเขาในชนบทนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นระหว่างทางที่เขาผ่านไปได้เห็นป้ายบอกชื่อถนนเมื่อถึงแยกทุกแห่งแต่มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อชื่อถนนในป้ายนั้นมักจะเป็นชื่อที่เขาไม่เคยได้ยินเลยเมื่อไปถึงป้ายที่ไม่รู้จักชื่อเมื่อใดเขาก็ต้องใช้วิธีเสี่ยงทายเช่นการโยนหัวก้อยบ้างใช้เลขคู่เลขคี่ในการสับไพ่ป๊อกบ้างแต่ดูเหมือนเขาจะเป็นคนโชคดีเพราะการเสี่ยงทายเช่นนี้ทำให้เขาขับไปไม่ผิดถนนเลยแต่ถ้าว่าเมื่อผิดถนนคราวใดเขาก็เสียเวลาไปไม่ถึงครึ่งทางของถนนนั้นก็เหมือนจะมีอะไรบันดาลใจให้เขาไปพบกับคนข้างถนนหรือคนที่นั่งบนรถยนต์อยู่ข้างๆทางที่วิ่งผ่านสวนไปมาก็พอจะช่วยบอกเขาให้ไปถนนที่ถูกต้องได้ในที่สุดความประมาทของฉันก็ทำให้ไปไม่ทันงานลีลาเสียแล้วคืนนี้ <laughs> ชายหนุ่มนั่งนึกในใจขนาดดูนาฬิกาข้อมือได้บอกกับตัวเองว่าถ้าฉันไปทางลัดและไปอย่างรีบร้อนก็มีหวังว่าอาจจะพอไปทันไม่สายเกินไปบ้างเมื่อนึกได้ในใจดังนั้นเขาก็นึกถึงเส้นทางลัดเพราะมันเป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่เขาพอจะรู้จักดีโถ่เอ้ยก็มัวโง่งมอยู่ได้ทำไมไม่นึกถึงทางนี้ตั้งแต่ต้นเดินทางนะชายหนุ่มคิดในใจขนาดเปลี่ยนเส้นทางใหม่ในการเดินทางก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในฟากฟ้าทันทีฟ้าที่สะอาดแจ่มใสไม่มีเมฆเลยนั้นครั้นแหงนหน้าขึ้นไปดูในเวลานี้ก็มีเมฆดำลอยผ่านไปทางดวงจันทร์คล้ายม่านกำมะหยี่สีดำสนิทซึ่งกำลังเลื่อนปิดเวทีสว่างไสวทางลัดเป็นทางสั้นแต่มันไม่ใช่ทางที่ราบเรียบสบายทางลัดที่คนผู้นี้รู้จักเป็นทางแคบและคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาในระยะเวลาสั้นกระชั้นชิดเพราะเหตุนั้นการใช้ความเร็วในระดับสูงอาจทำให้เกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นการใช้ความเร็วในระดับสูงอย่างเดิมจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าหนทางนั้นขับได้ยากยิ่ง ถนนแบบนี้ฉันไม่มีหวังจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก่อนเที่ยงคืนแน่ๆชายหนุ่มนึกในใจในทันทีที่ดวงจันทร์เข้าหายไปในเมฆดำความสว่างในฟากฟ้าก็หายไปหมดสิ้นและความมืดบนพื้นดินขนาดเดียวกันนี้ก็มีมากกว่าความมืดในท้องฟ้าอย่างมากมายชายหนุ่มต้องอาศัยแสงสว่างจากตารถทั้งสองของพาหนะเพื่อนำทางส่องถนนไปไม่ช้าก็มีสายฟ้าพุ่งไปมาหลังเมฆสีดำแล้วพุ่งผ่านเมฆดำลงมาปรากฏบนพื้นปรากฏเป็นเสียงรั่นฟ้าคำรามเกิดฟ้าผ่าขึ้นบริเวณที่เขากำลังขับรถอยู่เสียงนั้นดังมากขึ้นทุกทีเมื่อมีลมพัดมาอย่างรุนแรงเสียงลมผสมกับเสียงฟ้าและมีฝนเทกระหน่ำลงมาหนักเหลือประมาณทางลัดซึ่งเป็นถนนเลวนี้กลายเป็นทางที่ขับลำบากยากขึ้นไปทุกทีเป็นถนนดินเหลวที่เลวร้ายเหลือเกินฝนที่กระหน่ำหนักลงมาราวกับว่าไม่มีช่องว่างระหว่างเม็ดฝนนั้นเมื่อมันผสมเข้ากับความมืดดูเหมือนว่าถนนที่เป็นทางลัดนี้จะยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกจนกระทั่งแสงที่แรงจ้าจากตารถทั้งสองหนุ่มนั้นก็ผ่านไปข้างหน้าขับเขยื้อนไปได้ช้าเต็มทีแต่ทั้งที่มองถนนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยหนุ่มฉกรรจ์ก็บังคับรถเหลียวไปเรื่อยเฮ้ยทางรถไฟชายหนุ่มพึมพำเมื่อเห็นทางรถไฟสองคู่ที่วางผ่านไปบนถนนนั้นและในขณะเดียวกันก็รำลึกนึกขึ้นมาได้ว่าทางรถไฟที่ตรงจุดปรากฏตรงหน้านี้เป็นที่รู้กันไปทั่วมีผีดุร้ายสิงสู่อยู่ตลอดกาลซึ่งเป็นทางรถไฟที่มีตำนานเล่ากันว่ามีแม่ลูกอ่อนมาตายพร้อมกับลูกน้อยที่อุ้มมาและบุตรหญิงและชายตัวเล็กอีกสองคนก็สิ้นใจตายข้างมารดารถไฟด่วนที่พุ่งไปในรางบนถนนตรงนั้นมันหั่นสี่คนแม่ลูกออกเป็นเก้าท่อนภายในพริบตาที่ทางรถไฟแห่งนี้ในกาลต่อมาก็ปรากฏเหตุร้ายมีคนตายบนถนนที่มีรางเหล็กนั้นนับไม่ถ้วนรวมกันแล้วก็ไม่น้อยกว่าร้อยศพเพราะว่าทางรถไฟแห่งนี้นั้นเรื่องที่เกิดจากการที่มีผีรังควานและบันดาลให้เป็นไปชาวบ้านชาวเมืองจึงพากันเรียกจุดที่มีทางรถไฟที่บริเวณเกิดอุบัติเหตุบ่อยกันตรงนี้ว่าเป็นเส้นทางผีสิงขณะที่ฝนกำลังกระหน่ำท่ามกลางความมืดและรถของหนุ่มฉกรรจ์ก็ใกล้ทางรถไฟเข้าไปทุกทีมีรถยนต์คันหนึ่งปรากฏอยู่ข้างหน้าปรากฏขึ้นมาอย่างฉับพลันคล้ายราวกับมีเวทมนต์กำลังเคลื่อนไปในอาการที่ติดขัดเพราะความเร็วของถนนหรือความเร็วของเครื่องยนต์อย่างใดอย่างหนึ่งยังไงก็ไม่ใช่และเมื่อชายหนุ่มขับรถเข้าไปใกล้ชายหนุ่มก็ได้เห็นหญิงชายวัยหนุ่มสาวสองคนในรถหันหน้ามามองเขาแสงสว่างในรถนั้นทำให้หนุ่มฉกรรจ์จำหน้าชายหญิงคู่นั้นได้รถของหนุ่มสาวนั้นค่อยๆคลานๆไปหยุดๆท่ามกลางถนนที่เลวร้ายขึ้นไปบนทางรถไฟและหยุดนิ่งอยู่บนตรงนั้นมีอาการแสดงว่าเครื่องยนต์เกิดวิปริตติดขัดขณะที่พวกเขากำลังจะข้ามทางรถไฟชายหนุ่มหยุดรถของตนเพื่อให้รถคันนั้นผ่านทางรถไฟไปก่อนตั้งใจว่าถ้าเจ้าของรถช่วยตัวเองไม่ได้แก้ไขความขัดข้องเครื่องยนต์ไม่สำเร็จก็จะลงไปช่วยแต่ทันใดนั้นมีแสงสว่างจ้าพุ่งมาที่รถยนต์บนทางรถไฟมันเป็นแสงของรถไฟซึ่งวิ่งฝ่าพายุฝนที่ฟ้ากำลังคะนองส่งเสียงกึกก้องไม่สามารถได้ยินเสียงรถไฟได้รถไฟ รถไฟมาแล้ว ชายหนุ่มตะโกนไปที่รถคันนั้นเพราะได้เห็นกับตาว่าคนทั้งสองกำลังก้มหน้าทำอะไรไม่รู้รู้แต่ว่ารถไฟกำลังเข้ามาใกล้พวกเขาเต็มทีรถไฟพวกคุณรถไฟรีบออกมาจากรถเร็วเข้าเขาตะโกนสุดเสียงพร้อมกับกระโดดออกจากรถพร้อมกับวิ่งตะโกนไปเพื่อพยายามจะบอกคนในรถคันนั้นแต่ในพริบตานั้นเองรถไฟก็พุ่งเข้าชนรถยนต์เสียงสนั่นหวั่นไหวและผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือประมาณข้างทางรถไฟนั้นบัดนี้มีแต่รถยนต์ที่ถูกชนป่นปี้ไม่มีชิ้นดีคล้ายกระป๋องสังกะสีที่ถูกบูบี้เกือบไม่มีส่วนใดเหลือให้เห็นว่าเป็นรถยนต์หนุ่มสาวสองคนก็ต้องตายอยู่ในรถนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยชายหนุ่มวิ่งไปที่รถคันนั้นทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่จะต้องช่วยแล้วแสงไฟหน้ารถของเขาซึ่งเปิดทิ้งไว้ทำให้เขาเห็นรถของคนเคราะห์ร้ายได้ชัดเจนแต่ในขณะที่ชายหนุ่มวิ่งไปเกือบถึงรถคันนั้นเขาก็ต้องชะงักอ้าปากค้างตาโตทันทีพอรถคันนั้นมันกลายสภาพค่อยๆเลือนลางหายไปต่อหน้าต่อตาของเขามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยฉันไม่ใช่คนสายตาสั้นนะนี่มันเรื่องอะไรกันฉันฉันไม่ได้เป็นคนจริตใช่ไหมเนี่ยแอลกอฮอล์สักนิดก็ไม่ได้แตะทำไมรถคันนี้ถึงหายไปได้ต่อหน้าฉันล่ะชายหนุ่มนึกในใจเขาวิ่งไปที่ข้างทางรถไฟไปหยุดอยู่บนจุดที่เขาเห็นรถยนต์คันนั้นที่นั่นไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า แม้ถนนที่เขาเห็นเป็นดินโคลนเพราะฝนตกกระหน่ำอยู่มันก็กลายเป็นถนนแห้งที่ไม่เคยมีกระทั่งความเปียกปอนของฝนบัดนี้จึงได้รู้ว่าแสงจันทร์แจ่มฟ้าใสสะอาดกลับมาปรากฏอีกครั้งไม่มีพายุกึกก้องไม่มีฟ้าคะนองเสเสเส้นทางผีสิงจริงๆเขาอุทานพร้อมกับวิ่งกลับไปที่รถทันทีเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางคือบ้านเพื่อนของเขาที่มีงานลีลาศนั้น มันก็เป็นเวลาเกือบสองนาฬิกาของวันใหม่แล้วสหายผู้เป็นเจ้าของบ้านโซซัดโซเซออกมาจากห้องต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งรถมันเสียกลางทางน่ะชายหนุ่มรายงานกับเพื่อนผู้ออกมาต้อนรับเจ้าของบ้านจึงกอดคอเขาพาเข้าไปในห้องเดียวกันตอนสายในวันรุ่งขึ้นต่อมาพอตื่นขึ้นมาชายหนุ่มก็ถูกเพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านต่อว่าทันทีเมื่อคืนนี้เนี่ยนายมาดึกเกินไปนะใครๆในเมืองนี้เขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนายมาช้าไปแล้วนะเพื่อนเมื่อคืนนี้เขานอนที่นี่กันทั้งนั้นครั้นตื่นขึ้นมาเขาก็พากันกลับไปไอ้ตัวคุณเนี่ยมันตื่นสายนายก็เลยไม่ได้เจอใครเลยทั้งกลางวันกลางคืนสองคนนั้นน่ะก็ก็เป็นเพื่อนนายเหมือนกันใช่ไหมอ่ะ ชายหนุ่มถามด้วยท่าทีคล้ายเหมือนอาการประหม่าจะตกใจเจ้าของบ้านหันไปมองหนุ่มสาวซึ่งกำลังนั่งหันหลังให้และตอบว่าใช่นั่นเพื่อนเราเข้ามากับคู่มั่นมาจากนครหลวงเหมือนกันฉันดึงเขาไว้นะจะให้เขากินอาหารกลางวันเสียก่อนแล้วจึงจะยอมให้กลับไปแล้วเจ้าของบ้านก็ชี้ให้ชายหนุ่มพร้อมกับกล่าวว่าคุณมาไม่ทันงานเมื่อคืนนี้ก็มีความผิดใหญ่หลวงแล้วนะเพื่อนยิ่งกว่านั้นคุณยังตื่นสายอีกไม่ได้พบสหายเก่าของเราแม้แต่คนเดียวเลยนายเนี่ยพลาดหมดเลยนะคุณมีความผิดถึงสองประการเลยนะเพื่อนเพราะฉะนั้นควรได้รับโทษทัณฑ์ต้องกินอาหารกลางวันเสียก่อนจึงจะกลับได้เพื่อนของเขาเอ่ยกับเพื่อนของเขาผู้มาสายหลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็แนะนำให้ชายหนุ่มกับหญิงชายคู่นั้นได้รู้จักกันและต่างคนต่างก็เป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายซึ่งได้รู้จักกันใหม่ๆจึงรู้สึกคุ้นเคยกัน เหมือนรู้จักกันมานานยิ่งกว่านั้นเมื่อรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกันกับเพื่อนผู้เป็นเจ้าของบ้านแล้วพวกเขาที่ได้รู้จักกันใหม่ก็มีความรู้สึกว่าจะสามารถพูดคุยอะไรกันได้บ้างโดยที่ไม่ต้องเกรงใจหรือระวังมารยาทมากเจ้าของบ้านเองก็รู้ว่าเพื่อนของตนทั้งสองนี้มีไมตรีจิตมิตรภาพต่อกันเพียงไรและเพื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าของบ้านจึงกล่าวแก่ชายหนุ่มต่อหน้าเพื่อนหญิงชายคู่นั้นด้วยว่าก่อนที่จะกลับไปคุณจงอธิบายมาเดี๋ยวนี้ว่าเป็นเพราะเหตุใดมีเรื่องอะไรเป็นพื้นฐานเมื่อฉันแนะนำให้รู้จักกันในทันทีที่คุณได้เห็นหน้าพระนางเอกคู่นี้คุณก็มีอาการปากอ้าตาโตตกใจเหมือนกับคุณเห็นผีมาเนี่ยเพื่อนถ้อยคำของเจ้าของบ้านทำเพื่อนทั้งสามขบขันและหัวเราะลั่นพร้อมกันทันทีเพราะคู่มั่นกับฉันนี้หน้าตาเหมือนผีใช่หรือไม่หนึ่งในคู่มั่นทั้งสองกล่าวแซวชายผู้มาช้าไม่ใช่เออ ชายหนุ่มรีบปฏิเสธและอดหัวเราะไม่ได้ชายผู้มาช้าหัวเราะกลบเกลื่อนไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ก้มหน้านิ่งเหมือนพยายามรำลึกนึกถึงอะไรบางอย่างครั้นเงยหน้าขึ้นมาเขาก็มีรอยเศร้าแล้วเสียงของคนที่เขาพูดมานั้นมันก็เป็นน้ำเสียงของผู้ฟังที่เข้าใจได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เขาจะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องสนุกสนานหรือขบขันอะไรเลยคุณเคยได้ยินชื่อเส้นทางผีสิงกันบ้างไหมครับ
ชายผู้มาช้าพูดขึ้น
เส้นทางผีสิงนั่นเหรอชายหนุ่มหญิงสาวคู่มั่นถ้าจะถามพร้อมกันยิ่งกว่าเคยได้ยินชายคู่มั่นตอบทันทีคุณคงรู้ดีว่าเส้นทางผีสิงนั่นมันอยู่ที่ไหนยิ่งกว่ารู้เสียด้วยซ้ำคุณคงจะเคยเห็นเส้นทางผีสิงแล้วใช่ไหมยิ่งกว่าเคยเห็นด้วยล่ะหมายความว่ายังไงกันที่คุณพูดว่ารู้จักและเห็นมันดีกว่าหมายความว่าเมื่อวานนี้ในการเดินทางที่ผ่านมาที่นี่รถของเราก็วิ่งมาบนเส้นทางผีสิงความจริงรถของเราเคยวิ่งบนเส้นทางนั้นไม่รู้ว่ากี่สิบครั้งแล้วชายหนุ่มก้มหน้านิ่งไปเมื่อได้รับคำตอบเช่นนั้นแต่เจ้าของบ้านกลับรู้สึกสนใจเพราะอยากรู้เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเส้นทางผีสิงเสมอจึงถามชายหนุ่มผู้มาช้าคุณพูดถึงเส้นทางผีสิงทำไมมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันหรือเพื่อนเส้นทางผีสิงเนี่ยเล่าให้เราฟังบ้างสิ โดยเฉพาะตัวเราเองเนี่ยนะ ก็ชอบที่จะสนใจเรื่องราวมากกว่าใครทั้งนั้นเลย
เจ้าของบ้านถามไปยังชายหนุ่มผู้มาช้าอย่างกระตือรือร้น
ครั้นแล้วชายหนุ่มก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งตัวเองได้เห็นที่เส้นทางผีสิงให้คนทั้งสามฟังเมื่อเล่าจบแล้วเจ้าของบ้านจึงพูดขึ้นว่าถ้าเช่นนั้นการที่คุณตกใจเหมือนได้เห็นผีในทันทีที่ได้เห็นหน้าเพื่อนเราคู่นี้ ก็คงเป็นเพราะว่าหน้าของเพื่อนเราทั้งสองคนนี้มีส่วนคล้ายกับหนุ่มสาวสองคนที่ท่านเจอในรถยนต์ที่ตกรถไฟชนนั้นใช่หรือไม่ไม่ไม่ใช่อะไม่ใช่คล้ายฉันยืนยันได้ว่าหน้าเหมือนกันสองคนในรถยนต์นั้นนะที่ฉันได้เห็นกับตาหน้าเหมือนเพื่อนทั้งสองคนเหล่านี้ไม่มีผิดเลยหนุ่มสาวทั้งสองก็มองหน้ากันที่เป็นคู่มั่นหลังจากได้ฟังชายผู้มาช้ากล่าวพูดว่าหน้าของเขาทั้งสองนั้นเหมือนกับเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มผู้มาช้าเจอเมื่อคืนที่หลังรถไฟหญิงสาวกล่าวแก่คู่มั่นของเธอว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ใครนะจะหน้าตาเหมือนเราทั้งสองคนขนาดนั้นแต่แต่รถยนต์กับคนทั้งสองนั้นก็หายไปชายคู่มั่นว่าปัญหาอยู่ที่ว่าใครนะจะหน้าตาเหมือนเราขนาดนั้นไม่ต้องประหลาดใจเพราะการหายไปของรถยนต์และคนบนเส้นทางผีสิงเป็นสิ่งที่บอกอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าสิ่งนั้นเป็นผีแน่รถยนต์นั้นเป็นอะไรเจ้าของบ้านถามชายหนุ่มผู้มาช้า ว่ารถที่เขาจดจำได้เมื่อคืนนั้นเป็นรถอะไรรถแนชแบบใหม่ที่สุด
ชายหนุ่มผู้มาช้าตอบ ทำให้เจ้าของบ้านหันไปมองคู่หมั้นทั้งสองและพูดอย่างรุ่งโรจน์ว่า
แบบเดียวกันกับรถคุณเลยนี่นาชายคู่มั่นถามหนุ่มผู้มาช้าอีกครั้งสีอะไรจำได้ไหมจำได้สีแดงสดชายหนุ่มตอบทันทีอย่าว่าแต่สีเลยคุณแม้แต่หมายเลขของรถคันนั้นฉันก็จำได้เจ้าของบ้านถามอย่างสนใจว่าหมายเลขที่เท่าใดชายหนุ่มก็ตอบไปตามที่จำได้อะไรกันสาวคู่มั่นพูดอย่างตื่นเต้นเป็นไปได้อย่างไรแม้แต่หมายเลขของรถก็เหมือนกับรถของเราเจ้าของบ้านพูดกับชายหนุ่มเป็นทีเล่นทีจริงว่ารถหมายเลขนั้นแน่จริงใช่ไหมคุณเห็นจอดอยู่บริเวณบ้านฉันเมื่อคืนนี้ไม่ใช่หรือไม่ใช่ชายคู่มั่นตอบแทนชายหนุ่มผู้มาช้าทันทีรถของเราไม่ได้เอามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้รถเราอยู่ที่อู่รถยนต์ใกล้ๆให้เขาเปลี่ยนยางใหม่ให้สองล้ออืมดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันหมายความว่าอะไรกันเจ้าของบ้านถามชายหนุ่มผู้มาช้าคุณเข้าใจว่าอะไรล่ะก็บอกผมมาสิผมก็เองก็อยากจะรู้เหมือนกันความเข้าใจของคุณนั้นมันจะเหมือนกับของผมหรือเปล่าล่ะชายหนุ่มผู้มาช้าพูดกลับไปที่เจ้าของบ้านชายหนุ่มว่าความเข้าใจของฉันในเรื่องนี้ฉันรู้ดีว่าสำหรับคนสมัยนี้เขาต้องเห็นว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจของคนโง่ๆบ้าๆที่ฉันเจอมาแบบนี้ฉันอาจจะดูเหมือนคนเสียสติที่พูดถึงเรื่องที่ผีที่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่สำหรับฉันมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ถึงแม้ฉันจะเป็นคนสมัยนี้เรื่องที่ฉันได้เจอมาฉันก็เชื่ออยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้เชื่อเสมอไปเมื่อใดเป็นเรื่องที่มีเหตุผลและตัวฉันเองได้ยินกับหูกับตาเท่านั้นฉันก็ถึงจะเชื่อชายคู่มั่นหลังจากได้ฟังชายผู้มาช้าพูดก็รีบสวนทันควันเฉพาะเรื่องนี้มีความเชื่อว่าอะไรล่ะงั้นชายคู่มั่นถามกลับไปที่ชายหนุ่มผู้มาช้าชายหนุ่มจึงว่าความเชื่อหรือความเข้าใจเรื่องนี้ก็หมายความอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบของฉันก็เท่ากับยิงทีเดียวได้นกสองตัวชายหนุ่มตอบชายทั้งสองคนที่เป็นเจ้าของบ้านและคู่มั่นของผู้หญิงคนนั้นด้วยคำตอบอันเดียวกันว่าเรื่องผีที่ฉันได้ยินกับหูได้ดูกับตาของฉันเองที่เส้นทางผีสิงนั้นฉันมีความเข้าใจว่าความเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของผีที่สิงอยู่ในเส้นทางผีสิงนั้นเป็นปาฏิหาริย์ที่ผีต้องการให้ฉันเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาข้างหน้าผีนั้นต้องรู้ว่าตัวฉันที่กำลังเดินทางมาที่นี่และอาจจะต้องพบกับหญิงชายคู่หนึ่งที่นี่พวกเขาจึงให้ฉันได้เห็นผู้ที่จะตกเป็นเหยื่อของรถไฟบนเส้นทางมรณะนั้นผีต้องการให้ฉันนำเรื่องเล่านี้มาบอกกับหนุ่มสาวทั้งคู่ตรงหน้าเพื่อที่หนุ่มสาวนั้นจะได้รู้ว่าไม่ควรเดินทาง
ไปที่ถนนผีสิงนั่น จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกับพวกเขา
ความเข้าใจของฉันก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะชายเจ้าของบ้านผู้เป็นเพื่อนของชายมาช้าก็กล่าวเสริมแสดงความเห็นด้วยแล้วก็พูดกับหญิงชายคู่มั่นว่าในเรื่องนี้ผีต้องการให้มาบอกคุณทั้งสองคนอย่างไม่ต้องสงสัย <laughs> คุณมีเหตุผลอะไรนะมีเรื่องอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ที่จะเชื่อว่าเรื่องนี้ผีต้องการมาบอกเราทั้งสองคน <laughs> ผมพวกผมสองคนไม่ใช่เด็กกันแล้วนะคุณจะเรื่องผีมาอ้างไม่ให้พวกเราเดินทางไปที่เส้นทางนั้นอย่างนั้นเหรอชายคู่มั่นถามเจ้าของบ้านและหนุ่มผู้มาช้าเจ้าของบ้านจึงอธิบายว่าถ้าผีไม่ได้มีความต้องการให้มาบอกคุณทั้งสอง
เออ เออ
ผีจะต้องบันดาลให้เพื่อนของเราเห็นหญิงชายสองคนนี้ไปทำไม และคงไม่บันดาลให้หญิงชายคู่นั้นมีหน้าตาเหมือนคุณทั้งสองเป็นอันขาด อีกประการหนึ่งแสดงว่าผีนั้นต้องการให้มาบอกคุณทั้งสอง ก็คือว่าผีได้บันดาลให้เพื่อนของเราได้เห็นหมายเลขรถยนต์ ก็เพื่อที่จะให้เพื่อนเราได้แน่ใจว่าหญิงชายคู่นั้นบนรถยนต์นั้นเป็นรถอะไร และหมายเลขรถนั้นคืออะไร เพื่อที่จะได้มาเตือนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เลวร้าย แล้วเจ้าของบ้านก็ถามหญิงชายคู่มั่นเจ้าของรถยนต์นั้นว่าเหตุผลเท่าที่ฉันเล่าให้ฟังคุณทั้งสองเห็นว่าพอที่จะรับได้หรือไม่ และเชื่อหรือไม่ว่าผีนั้นต้องการให้เพื่อนของเรามาบอกคุณทั้งสองให้ระมัดระวังหญิงชายคู่มั่นตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแต่สำหรับตัวฉันเองคนเดียวคนนี้ถึงอย่างไรก็ดีในฐานที่ฉันไม่ใช่คนโบราณและวันนี้ก็ไม่ใช่วันในยุคดึกดำบรรพ์ไม่มีอะไรเหมือนในอดีตอีกแล้วเรื่องผีสางเป็นเรื่องจริงสำหรับคนบางคนเพราะฉะนั้นฉันจึงมีความรู้สึกอยู่ในจิตใจของฉันว่าถ้าปฏิบัติตามความหวังดีของผีที่สิงอยู่ในเส้นทางผีสิงคือไม่เดินทางไปทางนั้นฉันก็ต้องอดรู้สึกนึกคิดไม่ได้ว่าตัวของฉันนี้เป็นคนโง่และบ้าอย่างเหลือประมาณที่มาเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หากว่าฉันไม่ได้ไปในเส้นทางนั้นเพียงเพราะเชื่อเรื่องเหล่านี้และคงรู้สึกอับอายขายหน้าและทรมานจิตใจของฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมนุษย์ทั้งหลายที่ได้รู้พฤติกรรมของฉันในเรื่องนี้คือรู้ว่าฉันได้กระทำตามความหวังดีของผีที่สิงอยู่ในเส้นทางผีสิงนั้นเขาจะต้องพากันหัวเราะเยาะเย้ยหยันฉันว่าเป็นพวกที่ไม่กล้าหาญและยึดถือความเชื่อโบราณเพียงเพราะกลัวผีเลยไม่ไปเจ้าของบ้านจึงกล่าวมนุษย์เราเนี่ยถ้าใครทำตามความต้องการของผีก็ย่อมเป็นที่เย้ยหยันเหยียดหยามอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ในการที่ใครทำตามความต้องการของมิตรสหายที่มีความรักและความหวังดีด้วยความบริสุทธิ์ใจย่อมไม่มีใครเย้ยหยันเหยียดหยามได้เจ้าของบ้านพยายามพูดเพื่อให้คู่มั่นชายหญิงทั้งสองนั้นเปลี่ยนใจจริงหรือไม่จริงและเจ้าของบ้านก็ถามคู่มั่นทั้งชายหญิงว่าการที่ท่านทำตามมิตรสหายพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจริงชายหญิงคู่มั่นตอบพร้อมกันเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านบอกหญิงชายทั้งสองคุณต้องทำตามความต้องการของมิตรสหายที่มีความรักและความหวังดีต่อคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าให้รับคำเตือนของพวกเขาอย่าได้เดินทางไปในเส้นทางต้องสาปนั้นชายคู่มั่นจึงว่าถ้าเช่นนั้นฉันจะถือว่าประโยชน์ของมิตรสหายนี้มีความสำคัญกว่าประโยชน์ของเราเพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจของมิตรสหายเราจะกระทำตามความต้องการของท่านทั้งสองที่ได้บอกกล่าวแก่เราคือจะเดินทางกลับบ้านโดยไม่ผ่านเส้นทางผีสิงเมื่อชายหญิงคู่นั้นเดินทางกลับบ้านเจ้าของบ้านกับชายหนุ่มคนนั้นซึ่งพากันออกมาส่งนอกบ้านและยืนดูก็รู้สึกสบายใจอย่างล้นเหลือพ้นประมาณหลังจากนั้นไม่นานชายหนุ่มผู้ได้ยินเหตุการณ์บนเส้นทางผีสิงก็เดินทางกลับบ้านเช่นเดียวกันมันเป็นเวลาบ่ายมากหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมงก็เป็นเวลาค่ำฝนกระหน่ำตกลงมาพายุกึกก้องฟ้าคะนองคำรามและคุกคามชีวิตของสองหญิงชายคู่มั่นนั้นด้วยการฟาดสายฟ้าลงมาใกล้ๆตามเส้นทางที่พวกเขากำลังเดินทางครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งท่ามกลางความมืดมนอันเกิดจากเมฆสีดำกัมปนาทและสายฝนและฟ้าบดบังแสงอาทิตย์ให้หายไปทั้งที่เป็นเวลากลางวัน จนกระทั่งสภาพถนนนั้นแทบจะมองไม่เห็นหนทางความสว่างของด้านหน้าแม้จะเปิดไฟรถก็มองไม่เห็นสิ่งใดในนรกก็คงไม่ทารุณทำร้ายขวัญถึงปานนี้หญิงคู่มั่นพูดเสียงสั่นในขณะที่แนบกายไว้กับชายคู่มั่นของเธอขณะที่อยู่ในรถเธอกอดต้นแขนของเขาไว้แน่นตลอดเวลาขณะที่รถขับฝ่าพายุคู่มั่นขณะนี้เองก็มีความรู้สึกตื่นเต้นหวาดกลัวพยานอันตรายเช่นกันซึ่งคุกคามอยู่รอบตัวจึงทำให้เขาอกสั่นขวัญหายอยู่ทุกวินาทีสายฟ้าที่ฟาดลงมาใกล้รถครั้งแล้วครั้งเล่านั้นมันทำให้ต้นไม้ล้มฟาดลงมาข้างทางจนเฉียดจะทำให้พวกเขาลงข้างทางอยู่หลายครั้งต่อมาอีกสักประเดี๋ยวสายฟ้าก็ทำให้ต้นไม้ล้มขวางทางด้านหน้าในระยะใกล้ชายคู่มั่นซึ่งเคยเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลประสาทและเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเพียงเวลา สองถึงสาม เดือนเท่านั้นตลอดเวลาที่ต้องผจญภัยกับภัยธรรมชาติประสาทที่อ่อนแออยู่แล้วก็ยิ่งอ่อนแอลงไปอีกมากมายมีอาการสะดุ้งตกใจจนแทบจะทิ้งพวงมาลัยและเผ่นออกไปนอกรถทันทีในขณะเดียวกันนี้ชายหนุ่มซึ่งได้เห็นเหตุการณ์บนเส้นทางผีสิงก็กำลังขับรถฝ่าพายุอันดุร้ายไปในเส้นทางถนนผีสิงที่ดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็พบกับความดุร้ายทารุณของธรรมชาติไม่ต่างจากคู่มั่นทั้งสองที่ขับอยู่ด้านหน้าในขณะนี้แม้ว่าหนทางด้านหน้าจะเลวร้ายแต่เขาก็ยังมีความสบายใจที่สามารถเปลี่ยนใจคู่มั่นให้เดินทางไปเส้นทางอื่นไม่ใช่เส้นทางนี้ถึงแม้ว่าป่านนี้ เพื่อนคู่มั่นคู่นั้นคงล่วงหน้าไปไกลจากฉันมากแล้ว และก็คงลำบากเช่นเดียวกันแต่ถึงกระนั้นก็ปลอดภัยเพราะพวกเขาคงไม่ได้มาในเส้นทางนี้ชายหนุ่มนึกเช่นนั้นแล้วก็ถอนใจยาวเขารู้สึกสิ้นห่วงและสบายใจเออ ฮะ นั่นอะไรชายหนุ่มอุทานในทันทีที่ได้เห็นรถของหญิงชายคู่นั้นวิ่งฝ่าพายุอันมืดมัวไปข้างหน้าในระยะที่พอจะจำได้เขาสงสัยว่าทำไมจึงตามมาทันทั้งที่รถของเขานั้นไม่เคยเร่งความเร็วให้มากขึ้นตั้งแต่ออกเดินทางคงจะเกิดขลุกขลักและต้องชะงักมาบ้างแล้วฉันจึงตามมาทันได้ชายหนุ่มคิดเช่นนั้นพร้อมกับเร่งรถให้เร็วขึ้นและจะได้วิ่งคู่กันไปแต่ในขณะที่มีพายุร้ายกระหน่ำหนักไปด้วยสายฝนทางถนนนั้นก็เลวทรามเต็มทีทำให้วิสัยทัศน์และการจะเร่งความเร็วติดตามนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากที่สุดอย่างไรก็ดีชายหนุ่มก็พยายามจะนำรถของเขาไปถึงรถคันนั้นให้ได้ไม่ช้ารถคันหน้าก็มีอาการหยุดหยุดดับดับเพราะสภาพตอนนี้เลวร้ายเหลือเกินเอ๊ะนั่นแสงอะไรอ่ะชายหนุ่มอุทานในทันทีที่เห็นรถคันนั้นถูกสาดด้วยแสงอะไรบางอย่างข้างรถคันคู่มั่นหนุ่มสาวมันทำให้ชายหนุ่มเห็นเส้นอะไรยาวๆวาบหวามอยู่บนพื้นตรงนั้นได้เฮ้ย นั่นมัน รางรถไฟชายหนุ่มเกือบตะโกนตาเหลือกถลนจ้องมองดูเส้นทางยาวๆที่วาววามไม่กระพริบตาเส้นทางนี้ไม่เคยมีรถไฟตัดผ่านแต่นั่นมันรางรถไฟเห็นเห็นเป็นไปได้อย่างไรในขณะนี้ก็มีแสงสว่างจ้าพุ่งมาเป็นลำทำให้เห็นว่าชายหญิงทั้งสองคนในรถยนต์นั้นกำลังทำอะไรพวกเขาทั้งสองคนพยายามสตาร์ทรถด้วยอาการตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งหญิงคู่มั่นก็กำลังพยายามเปิดประตูรถและตกใจในขณะเดียวกันชายหนุ่มก็รู้ดีว่าไม่มีทางที่จะช่วยอะไรได้ก็ตะโกนสุดเสียงรถไฟ หนีออกมา ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องสตาร์ทรถแล้ว รีบออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ เขาตะโกนอย่างตกใจและรีบเตือนไปยังรถคันหน้าของคู่หมั้นทั้งสองท่ามกลางสายฝนและพายุรถไฟสาดแสงส่องลงมาตรงที่พวกเขาแต่ในพริบตาเดียวกันนั่นเองก็มีเสียงสนั่นหวั่นไหวมันเป็นเสียงรถไฟชนเข้ากับรถยนต์กระเด็นไปหงายหลังอยู่ข้างทางร่างของหญิงชายที่ไร้ชีวิตทั้งคู่ติดอยู่ในรถยนต์คันใหญ่ซึ่งบัดนี้กลายเป็นรูปภาพคล้ายถังสังกะสีบี้บุบแบนเหมือนกับภาพที่เขาเคยเห็นครั้งแรกตอนที่เดินทางมาที่นี่ในนิมิตโธ่เอ้ยบ้าชะมัดมิตรสหายที่น่าสงสารถ้าคุณทำตามความต้องการของเราที่ตกลงกันไว้ว่าจะกลับบ้านอีกเส้นทางหนึ่งมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ชายหนุ่มนึกในใจขณะที่ร้อนรนและมองภาพตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวและตระหนก
แต่เมื่อย้อนรำลึกนึกถึงตัวของเขาตอนนี้ ตัวเราเองก็ตั้งใจที่จะไม่เดินทางผ่านเส้นทางผีสิงนี้ ก่อนจะเลี้ยวก็เช็คดูป้ายแล้วว่ามันไม่ได้นำพาให้พวกเรามาที่นี่ แต่ทำไม ทำไม พวกเราถึงได้มาเจอเหตุการณ์เช่นนี้อีก ทั้งที่เราก็ขับมาตามทางป้ายที่แนะนำไม่ใช่เส้นทางผีสิงแห่งนี้แน่นอน แล้ว แล้วทำไมถึงมาเจอเหตุการณ์นี้ได้อีก หรือว่าเส้นทางผีสิงนี้มัน มัน มัน มันอยู่ทุกที่ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าของคลับสยองกับนิทานเรื่องผี หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังแล้วนอนก็ฟังกันเพลินๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดฟังรายการของเรานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ